สวัสดีค่ะ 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 เอานี่ค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ มาดูสวนหญ้าที่ ภูหลวงนะคะ มาดูสวนหญ้าที่ภูหลวงค่ะ นี่ค่ะ พ่อเปาก็เข้ามากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มาดู กี่เดือนแล้วคะนี่ เดี๋ยวนี้เรามาหาสปริงเกอร์นะคะ จะเห็นหรือเปล่าเนาะ มาหาสปริงเกอร์เพื่อที่จะเอาไปใช้อยู่ที่ บ้านไร่ภูหลวงนะคะ อันนี้เป็นสวนหญ้านะคะ เนเปียนะคะหญ้าเนเปียหวานนะคะ ไปถึงนู่นละค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหญ้าเนเปียปากช่องนะคะ ไม่รู้จะเดินโคมอะไรนะคะนี่ โอ้ไม่รู้จะเหยียบอะไรล่ะค่ะ น้ำเข้านะคะนี่ เมื่อกี้น้ำป่าไหลหลากค่ะ ก็เลยเข้ามาตรงสวนเราเลยนะคะ นี่ จะเป็นแนวน้ำนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เราก็เดินไปตามแนวน้ำค่ะ พ่อเจอหรือยังคะ หนึ่งอันเดี๋ยวไปหาอีกเพราะว่ามีเยอะนะคะ สปริงเกอร์มีอยู่4ตัว แต่ไม่รู้น้ำเอาไปหรือเปล่านะคะ นี่หญ้านะคะ ให้วัวให้ควายนี่ มีทั้งหมดอยู่ที่นี่2ไร่นะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะหาเจอไหมเนาะพ่อ ไปเอามุมสุดท้ายอีกพ่อหนึ่งอันนะคะ ถ้ามันหายไปมันมีอยู่4ตัว ที่นี่เราฝังท่อไว้หมดแล้วนะคะ รอบด้านเลย แต่สงสัยน้ำจะเอาไปแล้วล่ะค่ะนะคะ ดูสิคะหญ้านี่ ทุกคน แม่มีหญ้าเยอะนะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงวัวเนาะตอนนั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวหาตามหาสปริงเกอร์ก่อนนะคะ โอ้จะเห็นบ่หกแถวบ้านนี้ พ่อเห็นท่อหรือยัง เดี๋ยวหาพ่อเปาก่อนค่ะ ใส่รองเท้าแตะซะด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เอารองเท้าบูทค่ะ โอ้หญ้านะคะ ทุกคนหญ้า ถ้าไม่ล้มท่วมหัวนะนี่นู่นนู่นนู่นค่ะ ดูเอาดูเอา ท่วมหลังช้างเลย เห็นหนึ่งอันแล้วค่ะ ทุกคนเดี๋ยวหาอีกก่อนนะคะ โอ้ไปไม่ได้แล้วค่ะ
พ่อมองหนูหนู
ท่อหนูหนูบ่ เดี๋ยวไปเอาสุดท้ายนู่นค่ะพ่อโอ้น้ำเข้าเยอะมากเลยนี่ นี่นะคะอันนี้เป็นหญ้าเนเปีย ปากช่องหนึ่งนะคะ ที่เราเห็นสูงๆนะคะ อันนี้มันไม่ล้มค่ะ อันนี้ น้ำพัดอย่างแรงนะคะ ทุกคน ยิ่งล้มยิ่งเกิดเยอะค่ะ ทุกคนนะ ตอนที่คุณแม่ปลูกนะแพงมากค่ะ ข้อละ1 บาทเลยนะ แต่ถ้าใครต้องการอยากปลูกแม่ผู้ใหญ่ก็ให้ฟรีนะคะ มาเอาได้เลยนะคะ ยินดีให้ค่ะ ถือว่าได้ทำบุญอีกทอดนะคะ ส่วนคุณแม่ให้เอาฟรีนะคะ ยิ่งตัดมันยิ่งออกเยอะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะน้ำมันจะเข้ามาตรงนี้นะคะ ลัดเข้ามาเลย เดี๋ยวแม่จะพาเดินดูไปหาสปริงเกอร์ทางนู้น ได้หนึ่งอันแล้วเยอะมากนะคะสปริงเกอร์ที่นี่ แต่แม่ก็ไม่ได้รื้อกลับอันนี้ เราอยากจะไปปลูกผักที่ บ้านไร่ค่ะก็เลยต้องหาหน่อย นี่นะคะดูทุกคน พ่อเห็นอีกแล้วบอก แสดงว่ามันไปกับน้ำหมดแล้ว แต่ก่อนมันอยู่ตรงข้างหน้าพ่อนั่นแหละหนึ่งอัน แต่ถ้าไม่มีเราก็ลองใช้อันเดียวลองดู อีกอันหนึ่งก็มันอยู่ตรงรกๆนี่แหละเราจะเข้าหาเจอไหมล่ะ มันก็น่าจะล้มลงกับ หญ้าเพราะว่าน้ำมันแรง นี่ค่ะ ดูสิคะอันยิ่งล้มยิ่งเกิดเยอะนะคะทุกคน ดูต้นหญ้าค่ะนี่นะคะทุกคน โอ้ น่าจะไม่เจอหรอกค่ะพ่อเพราะว่าหญ้ารกจริงๆนี่นะคะหญ้าเนี่ยเปียปากช่องค่ะดูนู่นสูงความสูงค่ะ ช้างตัวที่หนึ่งที่สองนู่นแล้วค่ะ อันนี้เราเอาไปบ้านนะคะแล้วก็ถ้าใครมีเครื่องสับหญ้านะคะแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วเอาให้วัวหรือว่าให้เป็ดให้ไก่นะคะนี่ เขาจะออกยอดเยอะแยะเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่อก็เข้าไปข้างในไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะคะถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะเนาะเราก็ต้องจะได้ หาซื้อใหม่ค่ะแต่ดียังมีหนึ่งอันเนาะ ยังมีหนึ่งชิ้นนะคะก็แพงอยู่นะคะไอ้สปริงเกอร์ตัวนี้มันจะกว้างนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะหัวสปริงเกอร์ มันตีวงรอบกว้างได้กี่เมตรเนาะ ที่เราปลูกหญ้ากันใหม่ๆนะคะนี่เราก็จะใช้ตัวนี้ละค่ะ มันจะมีสองวงวงรอบนอกแล้วก็วงเป็นฝอยๆรอบข้างในนะคะ พ่อ เจอหรือยังคะ ดูสิคะคุณพ่อเปา ไม่รู้เสียงอะไรเดี๋ยวไปดูก่อนค่ะเห็นแต่หญ้านะคะนุ่น หญ้าติง โอ้เสียงบุบุเหมือนอะไรนะคะ เหมือนช้างหาอะไรเลยแสดงว่าสปริงเกอร์หลุดไปนะคะทุกคน เสียงคุณพ่อนะคะ ดังอยู่ข้างในหินหญ้านะคะไปถึงนู่นเลยค่ะ ไปถึงตรงนู้นค่ะเยอะมากค่ะถ้า สมมติว่าเราตัดใส่รถก็น่าจะได้เยอะอยู่ค่ะรถ10 ล้อยังว่าเต็มเลยนะคะ แต่อันนี้มันล้มลงหมดแล้วค่ะนี่เพราะว่าน้ำเข้ามาตรงนี้นะคะ โอ้มาแล้วค่ะพ่อเปา ไม่เจอก็ออกมาเลยพ่อ มันรกมาก
โอ้บ่เห็นต้องสาร
ไม่ต้องถางหรอกไปซื้อเอาซะมันรกจริงๆเอาไว้ให้เขามาเอาหญ้าให้วัวแล้วค่อยหา เห็นชิ้นเดียวนี่ก็ว่าโอเคแล้วล่ะเห็นสองบ่
กับตัวนั้น
นี่ค่ะเห็นแล้วเห็นสองชิ้นโอเคพอละ
หัวใหญ่นะบ่เห็น
อันนี้นะหัวใหญ่สุดนะ ถูกต้องแล้วอันนี้ละใหญ่นะ กับที่พ่อถืออยู่มันใช่ แล้วก็มันอันเล็ก เดี๋ยวจะพา FC ลงไปดูลำห้วยนะคะ แป๊บ แป๊บหนึ่งถ้าเห็นมันก็หลุดถ้าไม่หลุดมันก็คือ ไปกับน้ำแล้วล่ะค่ะพ่อเอ้ย แต่ว่าท่อที่ใหญ่แล้วเอาไม่ได้นะคะมันอยู่ใต้พื้นนู่นแล้วค่ะ เพราะว่าหญ้ารก แต่ก่อนแล้วก็เอามาสูบตรงนี้นะคะทุกคน อ้าวนี่ผักกูดก็ไม่ยังแล้วเด้ ขนาดพริกก็ยังเสียหายหมดแล้วนี่พ่อ พริกอันนี้เป็นพริกขี้หนูบ้านนะคะ นี่ค่ะน้ำถ้าเราจะปลูกผักอะไรแล้วก็ปลูกได้นะคะตรงริมริมนี่นะคะ นี่ค่ะน้ำนะคะ โอ้ปลาเยอะจังเลยค่ะทุกคน นี่ปลาซิวปลาอะไร เป็นฝูงอยู่ค่ะอ๋อโหปลาซิวนะคะ ปลาซิวปลาขาวแหมเยอะจังเลยค่ะ และน้ำก็ใสมากนะคะ อันนี้เราก็จะปลูกไผ่นะคะเลี้ยงน้องค่ะไว้ บริเวณขอบนะคะเพื่อจะทำให้ดินของเราไม่ พังลงไปนะคะ อะไรคะพ่อ ถือเอาแล้วจ้า เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะคะไปบ้านไร่ภูหลวงเพื่อจะไปทำสปริงเกอร์นะคะแล้วก็เอาเครื่องสูบน้ำสูบปลูกผักปลูกดอกไม้ปลูกอะไรก็ปลูกได้ค่ะถ้ามีน้ำ นี่นะคะเราก็หาทางออกก่อน เห็นหรือยังคะ เนี่ยคุณพ่อเจอแล้วค่ะทุกคน แต่ไม่รู้มีสปริงเกอร์หรือเปล่านะคะ มีไหมคะ มีเนี่ยหาเจอแล้วค่ะทุกคน เจอแล้วนะคะ โอ้โห ไม่รู้อะไรนะคะเนาะ นี่นะคะทุกคนเจอแล้วค่ะพ่อเปาเจอแล้วนะคะแต่ยังไม่ครบก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็หาเอาเท่าที่เราหาเจอนะคะ อ๋อได้3อันนะคะอันที่4เนี่ยเราค่อยไปหาไอ้นั่นตัดใส่เอาคุณพ่อก็ตัด จำเลยก็ได้ค่ะดึงได้ไหมคะ นี่นะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เจอแล้วค่ะนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนตามหาสปริงเกอร์นะคะรกมากเลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ